กับทีมงานของเราบ้านบารมีนะครับวันที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับพบกันที่วัดสุนนะครับเขตอำเภอดำเนินสะดวกนะครับต้องขอกราบขอบคุณนะครับผู้ติดต่อหาทีมงานของเรานะครับคุณพี่มนทานะครับวันที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับพบกันที่วัดสุนครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เป็นคำขอของทางเจ้าภาพนะครับให้ก่อนเริ่มการแสดงนะครับให้ทางทีมงานของเราร้องเพลงสักสองผลงานเพลงครับหลังจากนั้นพบกับการแสดงครับเชิญรับฟังได้เลยครับปล่อยลงเสียงสาวขอบเลยนะครับ
ยังไม่ได้ครับ ขนมจากน้องกิฟยังไม่ได้นะ ขนมจากกิฟยังไม่ได้ ขนมที่กิฟทำมา ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้รับครับ มีงานเมื่อไรหาผมไป แสดงถ้าไฟ แสงผมแสดงเต็มที่ ครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณ มาถึงแล้วครับ เหนื่อยนะมันเพลียมากกว่า ครับสวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้นะครับ